เย้5อันของเกลลี่ใช้เวลาไปทั้งหมด สวัสดีค่ะเกลลี่
สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเราจะมาแก้รูบิคค่ะ
เราจะมาแก้นะคะ เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วที่เราลงไปเยอะๆเลยใช่ไหมคะพี่ๆเขาบอกว่าน้องเล่นเป็นหรือเปล่านะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะลองเล่นให้เพื่อนๆดูกันว่าน้องเกลลี่เล่นได้ไหมนะคะ นั่นก็คือวันนี้เราจะมาเล่นแก้รูบิกรูปแบบนี้นะคะ ให้สีมันเหมือนกันหมดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกลลี่ใช้เวลากี่วินาทีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราเอามากี่อันคะตอนนี้
เอามา10 อันค่ะ
10 อันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า 10 อันของเกลลี่เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ นี่ก็จะมีรูบิกรูปต่างๆนะคะทุกคน นี่เป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเกลลี่เขาก็ทำไว้หมดแล้วนะคะ นี่แล้วก็จะมีรูบิกอันนี้นะคะที่เราซื้อมาใหม่วันนี้นะคะอันละ250 บาทนะทุกคนนะ อันนี้เป็นรูบิก spinner นะคะ แล้วก็มีรูบิกจิ๋วแบบนี้มาให้ด้วย โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า 10 อันเนี่ยได้กี่วินาทีนะคะ มาเกลลี่พร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวแม่เกดจะจับเวลาตรงนี้นะคะทุกคนนี่นะคะ เวลาของเราก็จะตั้งอยู่ตรงนี้ โอเคนะ 1 2 3 เริ่ม นี่นะคะ เวลาก็เริ่มจับแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เกลลี่เริ่มเอา spinner ไม่ใช่รูบิก spinner มาก่อนเลยนะคะทุกคนอุ้ย เอาเร็วเร็วเร็ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยต่อ
เร็ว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 เอาเสร็จเป็น1อันแล้วนะคะ ทั้งเสร็จทั้งหักนะคะทุกคนนี่ มันหักไปนะ แต่ว่าโอเคอยู่นะ มาต่อไปอันนี้รูบิกอันเล็กนะคะ อันนี้ก็คือยากนิดนึง โอ้ยได้แล้วทุกคน2อันแล้ว ตอนนี้เวลาผ่านไป24วินาทีแล้วค่ะทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยยังไวยังไวเสร็จไป3อันแล้วค่ะ โอ้โห อันนี้4เสร็จแล้ว นี่ อายะอายะอายะอุ้ยมันใช่ไหมน่ะไม่ใช่ไหมน่ะ ไม่ใช่พี่เกล อะไรเนี่ย นี่เสร็จไปแล้ว1 2 3 4 5 6 6อันแล้วค่ะ7อันแล้ว8อันแล้ว
อันสุดท้าย
9
แล้วก็อันนี้ค่ะ
เย้หมดเวลา ตอนนี้นะคะ10อันใช่ไหมลูก
ใช่
10อันเกลลี่ใช้เวลาไป1นาที3วินาที โอเคนะคะทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองอีกรอบหนึ่งโดยที่แม่เกดจะให้น้องเกลลี่นะคะ ทำใหม่แบบเมื่อกี้แต่ว่าเมื่อกี้มันได้1นาที3วินะคะ ต่อไปเราจะให้เกลลี่นะคะนำรูบิกที่ชอบ5อันค่ะ ให้เวลาไม่เกิน30วินาที
โอ้
โอ้ย
5 อันเหรอ
5 อันเลย ลองไหมมาเดี๋ยวเราลองกันค่ะว่าเกลลี่จะทำได้หรือเปล่านะคะ เลือกรูบิกอันที่ชอบนะคะ หรือว่าจะเป็นด้านบนก็ได้ทุกคน คือมันเยอะมากเลยนะ ตอนนี้เราไปเหมามาอีกเนาะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเลือกกันว่าเกลลี่จะเอาแบบไหนบ้างนะคะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้เกลลี่เลือกได้แล้วนะคะ5อันมีไหนบ้างลูก
นี่ค่ะเป็นรูปยิ้ม
รูปยิ้มอันที่1 2 3 4 5 5อันแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจับเวลากันนะคะเหมือนเดิมนะไม่เกลียดช้านี้นะคะโอเคพร้อมยังพี่เกล
แล้วก็อันนี้ค่ะสีดำ 4 5 พร้อมค่ะ
พร้อมนะ1 2 3จับเวลา2แล้ว2แล้ว2แล้ว เร็ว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  เย้ วันนี้เวลาเดี๋ยวเราจะไม่เกดจะบอกนะว่าเกลลี่ทำได้กี่วินาทีนะคะ5อันของเกลลี่ใช้เวลาไปทั้งหมด20
เกินแน่เลย
วินาที เย้ ได้แล้วนะคะทุกคน5อัน20 วินาทีนะคะมันจะมีตัวช้าก็คือไอ้ตัวนี้แหละใช่ไหมที่เกลลี่ทำเอาไว้ก่อนอะทำไม่เสร็จอะแล้วก็เอาวางมาที่เก่านะคะมันก็เลยวนกลับมาใช่นะคะทุกคนถือว่าสำเร็
แล้วมันเป็นแบบนี้ เย
จเย้
้
เก่งมากเก่งมากโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะเกลลี่ทำสำเร็จค่ะ
เย้
โอเคอันนี้มันก็เป็นของเล่นที่สามารถฝึกสมาธิของเราได้ด้วยเนาะก็อย่าลืมไปหาเล่นกันนะคะทุกคนอันถูกๆเนาะถูกๆก็มีนะคะเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย